คนเกิดพุธกลางคืนคะจะมีสีนี้นะคะ ที่เป็นสีที่หนุนดวงการเงินโชคลาภและเสน่ห์เมตตาสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน แต่ถ้าเป็นสีที่ลูกค้ารีวิวเยอะที่สุดในเรื่องของความปังนะคะพินแนะนำเป็นกระเป๋าสตางค์ใบสีน้ำเงินค่ะ ช่วงเวลา 6 โมงเย็นของวันพุธนะคะ จนถึง 6 โมงเช้านะคะของวันพฤหัสเป็นช่วงเวลาของคนที่เกิดพุธกลางคืนนะคะกระเป๋าสตางค์นอกจากจะออกแบบเป็นมงคลทำพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านในจะมีพุทธคุณที่หนุนการเงินโชคลาภณเมตตามียานำโชคพร้อมมีเครื่องรางดึงดูดเงินให้ด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของเก็บเงินไม่อยู่นะคะ พินจะมีเลขมงคล 159915519 ใส่ในกระเป๋าสตางค์ทุกใบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใบสั้นใบยาวหรือใบกลางนะคะ ซึ่งชุดคู่เลขนี้นะคะ หลายคนเรียกว่ายันนำโชคนะคะบางทีเราโชคไม่ดีติดติดขัดขัดนะคะ เสี่ยงโชคไม่ค่อยได้ ติดต่อการงานดีลงานติดติดขัดขัดหรือโอกาสช่องทางการเงินการงานยังไม่เปิดนะคะ ใช้ความลับของชุดคู่เลขมหามงคลแห่งโชคลาภนี้เลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ทุกใบจะมีเครื่องรางดึงดูดเงินพร้อมเลขมงคลและพุทธคุณของยันเศรษฐีนะคะ ด้านในกระเป๋าสตางค์มีทุกใบเลย ช่วงนี้พินมีส่วนลดให้นะคะ รุ่นนี้ปกติ 859 บาทนะคะ ช่วงนี้พินมีส่วนลดให้ด้วยนะคะ พินจะมีเคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงินแบบง่ายๆสบายๆจะส่งไปให้พร้อมกับกระเป๋าสตางค์ทุกใบนะคะ กระเป๋าสตางค์ไม่ต้องเสียเวลาท่องคาถาไม่ต้องเสียเวลาหาของใส่ด้านในกระเป๋าสตางค์อีกเลยนะคะ ใช้ไปประมาณ 3-5 เดือนนะคะ สังเกตนะคะ โอกาสช่องทางการเงินการงานโชคลาภจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ วันนี้ใครอยากมีโอกาสช่องทางในเรื่องของการเสี่ยงโชค หรือการงานที่เข้ามาได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิม ให้ใช้ความลับในเรื่องของการตั้งจิตให้จิตเปิด พินส่งไปให้พร้อมกับกระเป๋าสตางค์ทุกใบนะคะ